สวัสดีครับ ช่อเขาบอกว่าการประณามรัฐประหาร ไม่ใช่การแทรกแซง แต่คือการยืนยันหลักการสากล เรื่องประชาธิปไตย จากประโยคนี้ที่ว่าการประณามรัฐประหาร ไม่ใช่การแทรกแซง ซึ่งลุงก็ไม่รู้ไม่ทราบว่าช่อเข้าใจคำว่าแทรกแซงดีแค่ไหน การประณามมันคืออะไร การประณามมันก็คือการไปตำหนิการไปติเตียนหรือรวมไปถึงการไป ต่อว่าต่อขานไปด่าทอการไปประจาน นั่นคือการประณาม แล้วไม่ใช่การแทรกแซงเลย มันเป็นเรื่องกิจการภายในของเขา เป็นเรื่องกิจการภายในเป็นเรื่องของชาวพม่าที่เขาจะจัดการเรื่องภายในจัดการเรื่องของประเทศของเขา มันเป็นสิทธิ์ที่เขาทำได้ มันไม่ได้สร้างความเดือดร้อนให้กับเรา การที่พวกคุณ ไปบอกว่าการทำรัฐประหารครั้งนี้ ส่งผลกระทบกระเทือนมาถึงภูมิภาคนี้ นั่นมันเลอะเทอะนั่นคือความคิดของมหาอำนาจบางประเทศ มหาอำนาจบางประเทศมีความคิดแบบนี้เลย ที่มันคิดแบบนี้เพราะว่า เมื่อมันเป็นเรื่องภายในของประเทศนั้นตัวเองจะเข้าไปแทรกแซงไม่ได้ เมื่อตัวเองเข้าไปแทรกแซงไม่ได้ ตนเองก็พยายามจะดึงเรื่องภายในของประเทศนั้นออกมาสู่ภูมิภาค ออกมาให้เป็นเรื่องของภูมิภาคเพื่อที่ตนเองจะเข้าไปแทรกแซงได้ เข้าไปยุ่งเหยิงกับเรื่องนั้นได้ นั่นคือความคิด ที่มหาอำนาจบางประเทศมันทำอยู่มันใช้วิธีการแบบนี้ นั่นเพราะว่า ทุกประเทศ เกือบทุกประเทศในโลกนี้เป็นสมาชิกของ UN เมื่อการเป็นสมาชิกของ UN ก็ต้องอยู่ภายใต้กฎกติกาของ UN กฎกติกาของ UN มันก็คือกฎบัตรสหประชาชาติ ที่เขียนขึ้นมาจัดตั้งขึ้นมาก็เพื่อใช้บังคับกับทุกประเทศที่เป็นสมาชิกของ UN ในกฎบัตรสหประชาชาติ ข้อ 2.7 ห้ามไม่ให้ UN ห้ามไม่ให้ประเทศสมาชิกอื่นใดเข้าไปแทรกแซงในเรื่องซึ่งถือว่าเป็นกิจการภายในของประเทศนั้นๆ นี่คือข้อห้ามที่ชัดเจนของ UN ข้อห้ามชัดเจนในกฎบัตรสหประชาชาติ ประเทศอื่น หรือ UN จะเข้าไปแทรกแซงจัดการบางเรื่องบางอย่าง มันก็ต้องเป็นเรื่องที่กระทบกระเทือนต่อสันติสุขของภูมิภาคนั้นๆนั่นหมายความว่า ต้องไปยุ่ง ต้องไปสร้างความเดือดร้อนรำคาญ ต้องมีปัญหากับประเทศเพื่อนบ้าน อย่างนั้นเขาถือว่า ไม่มีสันติสุขในภูมิภาค ซึ่งบางประเทศใช้วิธีการแบบนี้ พยายามจะดึงเรื่องภายในของประเทศนั้นๆออกมาสู่ภูมิภาค แล้วก็เข้าไปจัดการ เพราะถ้าเป็นเรื่องกิจการภายใน ประเทศไหนๆก็เข้าไปยุ่งไม่ได้ แม้แต่ UN เองก็เข้าไปแทรกแซงไม่ได้ และในเรื่องการทำรัฐประหาร ในเรื่องการทำรัฐประหาร ลุงขอบอกว่า ไม่มีกฎบัตรประชาชาติข้อไหนที่ห้ามไม่ให้ประเทศ ไหนก็แล้วแต่ห้ามทำรัฐประหาร ไม่มีข้อห้าม มันเป็นเรื่องภายในของประเทศนั้นๆที่จะเลือกวิธีการเลือกการจัดการกับประเทศของตนเอง ไม่มีนะครับ ไม่มีในกฎประชาชาติข้อไหนห้ามเอาไว้ ช่อและพวก จะทำอะไรก็แล้วแต่ มันก็ทำได้แต่ในนามของส่วนบุคคล ในนามของกลุ่มตัวเอง ก็ทำไป จะตั้งกลุ่มเป็นกลุ่มกระจอกไหนก็แล้วแต่ก็ทำไปได้ตามสบาย ไม่มีใครก็ว่า แต่อย่าดึงคำว่าประเทศไทยไปใช้ เพราะกลุ่มกระจอกกระจอกไม่รู้ไม่เข้าใจหรอกว่า ข้อจำกัดของคำว่ารัฐคำว่าประเทศนั้น มันมีกรอบมันมีข้อจำกัด ที่จะเข้าไปแทรกแซง ได้หรือไม่ได้ จะพูดอะไรก็ต้องระมัดระวัง ต้องอยู่ในพิธีการทางการทูต ซึ่งคนเรียนรัฐศาสตร์น่าจะรู้น่าจะเข้าใจเรื่องนี้ดี แต่ดูเหมือนว่าบางคนไม่รู้ บางคนอ้างว่า จบรัฐศาสตร์ แถมยังเรียนระดับปริญญาโทจบระดับปริญญาโทได้ด้วย ไม่รู้กำลังทำระดับปริญญาเอกอยู่หรือเปล่า แต่กลับไม่รู้กฎง่ายๆยังถามหาว่าประเทศไทยจะจัดการอย่างไรกับประเทศพม่า แสดงออกท่าทีอย่างไรต่อประเทศพม่า นั่นคือไม่รู้ มันมีกรอบมันมีข้อจำกัดอยู่ว่าจะเข้าไปแทรกแซงเข้าไปยุ่งเหยิงได้แค่ไหน เข้าไปแสดงความคิดเห็นต่างๆได้แค่ไหน ก็ต้องระมัดระวัง ไม่ให้เสียมารยาททางการทูตโดยเฉพาะกับประเทศเพื่อนบ้าน คนที่บริหารประเทศ เขารู้ดีเขาระมัดระวัง แต่คนพวกนี้ คนอย่างช่อกับพวก ต้องระวัง ไปทำอะไรในนามตัวเองในนามกลุ่มกระจอกไหนก็แล้วแต่ทำไปเถอะ แต่อย่าดึงคำว่าประเทศไทยไปใช้ เมื่อมาถึง ยืนยันตามหลักการสากลเรื่องประชาธิปไตย ลุงก็อยากรู้อยากทราบ อยากรู้อยากทราบว่าคนที่เรียนระดับปริญญาโท ด้านรัฐศาสตร์นั้น ที่อ้างหลักสากลเรื่องประชาธิปไตยนั้น ลุงขอถามตรงๆเลยว่า ชอบ คุณบอกได้ไหมว่าหลักสากลเรื่องประชาธิปไตย มันมีอะไรบ้างมีว่าอย่างไร มีกี่ข้อ บอกได้ไหม แน่ใจไหมว่าไม่ใช่เพ้อเจ้อเอาเอง มั่วเอาเองรู้สึกเอาเอง ลุงจะบอกให้นะครับว่า ในเรื่องรัฐศาสตร์นั้น คนยิ่งเรียนสูง สูงไปถึงระดับอาจารย์ เขายิ่งกลัวเขายิ่งระมัดระวังเรื่องคำว่าประชาธิปไตย ไม่มีใครอยากพูดไม่มีใครอยากบอกเรื่องประชาธิปไตย ไม่มีใครอยากอธิบาย เพราะคนพวกนั้นยิ่งสูงเขายิ่งรู้ดีรู้ลึกรู้จริง เขาจึงลำบากใจมันเหมือนกับน้ำท่วมปาก มันพูดไม่ได้ ทำไมถึงพูดไม่ได้ เพราะประชาธิปไตย มันกลายเป็นเรื่องของความเชื่อ แต่จริงๆแล้วประชาธิปไตย ระบบประชาธิปไตยนั้นมันเป็นระบบการปกครองที่อยู่ในอุดมคติมันยังไม่มีจริง ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันคำว่าประชาธิปไตยนั้น มันยังไม่มีมนุษย์คนไหนไม่มีมนุษย์หน้าไหน ที่คิดค้นหาวิธีที่จะทำให้ประชาชนพลเมือง มีอำนาจในการปกครองรัฐ ยังไม่มีนะครับ ประชาธิปไตยที่แปลว่าประชาชนมีอำนาจในการปกครองรัฐนั้น มันเป็นเรื่องที่ยังอยู่ในอุดมคติ เป็นเรื่องที่มนุษย์ยังคิดค้นหาวิธีไม่ได้ ก็ตั้งชื่อมาเฉยๆที่ใช้กันอยู่ปัจจุบันว่าประเทศนั้นเป็นประชาธิปไตยประเทศนี้เป็นประชาธิปไตยนั่นก็คือเป็นเรื่องของการอนุโลมเอาเอง อนุโลมเพียงว่าประเทศใดรัฐใด ที่ผู้ปกครองมาจากการเลือกตั้งมาตามครรลองของกฎหมาย ให้ถือว่าประเทศนั้นรัฐนั้นปกครองด้วยระบบประชาธิปไตย นั่นก็คือการอนุโลม ความจริงคำว่าประชาธิปไตย มันยังไม่มี ยังไม่เคยมีประชาชนไม่เคยมีพลเมืองของประเทศไหน ที่มีอำนาจในการปกครองรัฐ ต่อให้ในเรื่องของ ต้นฉบับ ของกรุงเอเธน เมื่อก่อนก็ตาม ไม่มีข้อจำกัดมากมาย ลุงถึงบอกคนยิ่งเรียนสูง ยิ่งกลัวยิ่งระมัดระวังไม่อยากจะเอ่ยถึงไม่อยากจะอ้างถึงคำว่าประชาธิปไตย เพราะตนเองรู้ดีรู้ความจริงดี ว่าประชาธิปไตยมันเป็น ระบบการปกครองที่อยู่ในอุดมคติมันยังไม่มีอยู่จริง มันเหมือนกับคนที่เอาผีมาหลอกกัน คนที่ชอบหลอกผี ถามว่าเคยเห็นผีไหม บอกได้ไหมผีหน้าตาเป็นไงรูปร่างเป็นอย่างไร ก็เหมือนกัน คนที่หากินด้วยกัน เอาคำว่าประชาธิปไตยมาหลอกลวงหากิน ถามจริงๆร้อยทั้งร้อยตอบไม่ได้สักคน ว่าประชาธิปไตยนั้นคืออะไร มันก็เหมือนกับพวกเอาผีมาหลอก ไม่มีใครบอกได้ว่าประชาธิปไตยนั้นมันมีหลักการอะไร ลักษณะไหนถึงจะเรียกว่าประชาธิปไตย ลักษณะไหน ไม่เข้าเกณฑ์ของคำว่าประชาธิปไตย มันไม่มี มันมีแต่เพียงเรื่องอนุโลม ว่ามีการเลือกตั้ง มีกฎหมาย ก็ถือว่าเป็นประชาธิปไตย หลักๆมันก็อยู่แค่นี้เอง นอกเหนือจากนี้ก็มั่วๆกันเอาเอง อ้างประชาธิปไตยพอจะบริหารจัดการจริงๆก็ไปเอาตรงโน้นเอาตรงนี้มาใส่ ลืมไปเลยว่าคำว่าประชาชนมีอำนาจในการปกครองรัฐ ทุกคนลืมไปหมด การไปเลือกตั้ง การไปเลือกผู้แทนแทนตน ทำหน้าที่แทนตน นั่นก็ไม่ใช่เรื่องอำนาจของตนเองไม่ใช่เรื่องอำนาจของหมู่ประชาชนไม่ใช่เรื่องอำนาจของหมู่ราษฎรที่เลือก แต่มันเป็นอำนาจของผู้สมัคร ผู้สมัครใด ผู้ใดมีอำนาจมากกว่าผู้นั้นก็สามารถที่จะโน้มน้าวสามารถที่จะครอบงำ ทำให้ผู้ ประชาชนทำให้พลเมืองราษฎรนั้นเลือกตนเอง เขาเรียกว่ามีอำนาจที่จะ โน้มน้าว เปลี่ยนแปลงจิตใจผู้คนได้ ประชาชนราษฎร เป็นผู้ถูกทำให้เปลี่ยนแปลง ถูกทำให้ตัดสินใจ ว่าจะเลือกนายกเลือกนายขอ ใครทำให้เกิด ผู้นั้นมีอำนาจ ซึ่งลุงไม่อยากลงรายละเอียดในเรื่องอำนาจเพราะมันต้องอธิบายกันยาว ไม่อยากอธิบายครึ่งๆกลางๆเดี๋ยวมันจะมั่ว ก็พิจารณาให้ง่าย เอาเพียงให้รู้ให้เข้าใจว่าอำนาจ มันก็คือสิ่งที่สามารถทำให้ คนนั้นคนนี้เปลี่ยนใจได้ เต็มใจหรือไม่เต็มใจก็สามารถให้เขาเปลี่ยนใจได้ ทำตามที่ตนเองต้องการได้นั่นแหละผู้นั้นแหละที่มีอำนาจ อำนาจในการเลือกผู้แทนอำนาจในการเลือกรัฐสส อำนาจในการเลือกผู้ปกครอง มันจึงขึ้นอยู่กับผู้สมัคร ว่ามีอำนาจ โน้มน้าวจิตใจผู้คนให้ยอมรับตนเองได้หรือไม่ได้ นั่นแหละคืออำนาจซึ่งลุงอธิบายเพียงคร่าวๆเท่านี้ก่อน เพราะว่า จริงๆเนี่ยมันก็มีมากกว่านี้ มันแบ่งหลาย มันมีนิยามความหมายหลายอย่าง เพียงแต่บอกคร่าวๆว่าการที่ประชาชนตัดสินใจเลือก ตัวแทนเลือกผู้นำ ไปทำหน้าที่ปกครองบริหารประเทศนั้น ไม่ใช่เรื่องอำนาจของประชาชน ไม่ใช่เรื่องอำนาจของราษฎรแต่เป็นเรื่องอำนาจของผู้สมัคร และเมื่อมาถึงหลักการประชาธิปไตย หลักการประชาธิปไตยสากลหลักสากล ในเรื่องประชาธิปไตยไปหา ไม่มีหรอก หาที่ไหนก็ไม่มี เพราะไม่มีใครนิยามจำกัดความคำว่าประชาธิปไตย ไม่มีใครบอกว่า อย่างนั้นไม่ใช่ประชาธิปไตยอย่างนี้ไม่ใช่ประชาธิปไตย ประชาธิปไตยมันต้องอย่างนั้นมันต้องอย่างนี้ ไม่มีใครบอกได้ ประชาธิปไตยแต่ละประเทศจึงไม่เหมือนกัน แต่ละประเทศมีกฎเกณฑ์ต่างๆไม่เหมือนกันแตกต่างกัน นั่นเพราะประชาธิปไตยมันยังไม่มีนิยามมันยังไม่มีความหมาย มันยังไม่มีหลักการ ยิ่งมาอ้างหลักการสากลให้มันดูยิ่งใหญ่นั่นก็เรียกว่า มั่ว สวัสดีครับ